คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะฟางพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่แล้วนะคะฟางพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านคาวูค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่มณฑลกุ้ยโจวนะคะต้องบอกว่าบรรยากาศสวยงามมากๆเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ไปแวะชมที่วูเจียงริเวอร์มาก็เป็นอีกหนึ่งแม่น้ำที่มีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะแต่ณตรงนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านคาวูค่ะซึ่งก็มีวัฒนธรรมเกี่ยวกับชนเผ่าม้งด้วยนะคะส่วนบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวฟางจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมกันค่ะ
พบกับฟางกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาติดตามความคืบหน้าสำหรับการจัดอบรมโครงการ China Asia Pacific Press Center 2024 ภายใต้กรอบของ China International Press Communication Center CIPCC ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อนหน้านี้นะคะ ฟางได้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเมืองตากอากาศยอดนิยมกับมณฑลกุ้ยโจวตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน และได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมชนเผ่าม้งกับหมู่บ้านโบราณเผ่าม้งซีเจียง หมู่บ้านม้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ วันนี้ฟางจะพาคุณผู้ชมไปกันที่หมู่บ้านคาวู ซึ่งตั้งอยู่บริเวณต้นน้ำของแม่น้ำวูเจียง ในทางตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลกุ้ยโจว โดยหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นที่โดดเดี่ยวจากโลกภายนอก หมู่บ้านคาวูแม้จะมีวัฒนธรรมชนเผ่าม้งอันเป็นเอกลักษณ์ และทิวทัศน์ภูเขาอันงดงาม พร้อมแหล่งน้ำอันกว้างใหญ่ แต่ครั้งหนึ่งเคยมีอัตราส่วนความยากจนสูงถึง 63.6% ในขณะเดียวกันทางรัฐบาลท้องถิ่นได้เข้าไปแก้ปัญหาความยากจนของหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยการใช้ประโยชน์จากมรดกทางวัฒนธรรม และธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ริเริ่มโครงการพื้นที่ทัศนียภาพเป็นมาตรการเฉพาะเพื่อขจัดความยากจน และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยการสร้างแกลเลอรี่ยาวหลายไมล์ หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งไม่มีถนน น้ำประปา และไฟฟ้า และถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ปัจจุบันคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว ขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากในหมู่บ้านแห่งนี้ทำธุรกิจโฮมสเตย์และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันทางหมู่บ้านคาวูที่มีวัฒนธรรมชนเผ่าม้งอันเป็นเอกลักษณ์ ก็มีสินค้าจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวไว้เป็นที่ระลึก เช่น เสื้อ กระเป๋า หมวก และอื่นๆ อีกจำนวนมาก ซึ่งนักข่าวในแต่ละประเทศก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรม และยังได้ซื้อของที่ระลึกที่เป็นสินค้าแฮนด์เมดไปฝากครอบครัวอีกด้วย นอกจากนี้ฟางจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของแม่น้ำอู่ เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของแม่น้ำแยงซีทางตอนใต้ แม่น้ำนี้มีความยาวเกือบ 1,150 กิโลเมตร ไหลผ่านมณฑลกุ้ยโจว ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกล มีภูเขาสูง และมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ โดยแม่น้ำอู่ได้รับการพัฒนาอย่างกว้างขวาง เพื่อการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำในปี 2010 เขื่อนริมแม่น้ำมีกำลังการผลิตรวม 8,500 เมกะวัตต์ การพัฒนานี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากการผลิตไฟฟ้าในปี 2010 เพิ่มขึ้นกว่า 4 เท่าในปี 2005 นอกจากการผลิตไฟฟ้าแล้ว เขื่อนบนแม่น้ำอู่ยังทำหน้าที่ควบคุมน้ำท่วม และช่วยส่งน้ำชลประทานอีกด้วย ฟางจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของสะพานหยาฉีกันต่อค่ะ กับสะพานที่มีความสูงมากกว่า 400 เมตร สะพานหยาฉีไม่เพียงแต่เป็นสะพานแขวนที่สูงเป็นอันดับ 3 ของโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นสะพานที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งด้วย โดยมีช่วงหลักยาว 800 เมตร โครงสร้างยาว 1,461 เมตรนี้ ตั้งอยู่ระหว่างอุโมงค์ยาว 2 แห่ง และได้รับการรองรับโดยเสาที่มีความสูงถึง 258 เมตร ทั้งนี้กุ้ยโจวเป็นจังหวัดบนภูเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มีชื่อเสียงจากหมู่บ้านชนบทแบบดั้งเดิม ที่อาศัยอยู่โดยชนกลุ่มน้อย เช่นชาวม้งและชาวตง และนอกจากนี้ค่ะ กุ้ยโจวยังมีชื่อเสียงจากน้ำตกหวงกัวสู่สูง 74 เมตรอีกด้วยค่ะ และหากใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยๆแบบนี้ อย่าลืมมาเที่ยวที่กุ้ยโจวกันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ